กั้นน้ำในที่นี้คือเขาเป็นเก็บไว้ให้เป็นถนนเดินข้ามไปมาระหว่างสองสระจริงๆแล้วสระใหญ่เขามีมาก่อนนะ แต่นี่สายงานทุกอย่างค่ะต้องเข้าใจในการทำงานนะคะถ้าเราไม่เข้าใจในการทำงานหรือเนื้องานเนี่ย มันก็จะไม่สำเร็จนี่คือตัวอย่างนี่คือไม่ใช่เอาคูกั้นน้ำ ตรงนี้ออกค่ะ ที่เป็นดินค่ะสายงานทุกอย่างค่ะต้องเข้าใจในการทำงานนะคะถ้าเราไม่เข้าใจในการทำงานหรือเนื้องานเนี่ย มันก็จะไม่สำเร็จนี่คือตัวอย่างนี่คือ ขุดลึกพอที่จะ ถึงตรงที่น้ำสองข้างเขาไหลหากันได้แล้วเขาจะขุดแบบไหนนี่ค่ะความฉลาดของคนความคิดสายงานเขาชำนาญลึกพอน้ำสองข้างนี้ไหลหากันรวมสระเป็นสระวันนี้เห็นไหมคะ มาดูวิธีการ ที่เขาขุดคันกั้นน้ำเพื่อน สนับสนุนยายไฟได้โดยการรับชมพอน้ำไม่พอใช้ในหน้าแล้ง เขาก็มีโครงการ สายงานทุกอย่างค่ะต้องเข้าใจในการทำงานนะคะถ้าเราไม่เข้าใจในการทำงานหรือเนื้องานเนี่ย มันก็จะไม่สำเร็จนี่คือตัวอย่างนี่คือนี่สายงานทุกอย่างค่ะต้องเข้าใจในการทำงานนะคะถ้าเราไม่เข้าใจในการทำงานหรือเนื้องานเนี่ย มันก็จะไม่สำเร็จนี่คือตัวอย่างนี่คือขุดสระอีกลูกหนึ่งฝั่งนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นสระน้ำเห็นไหมคะ โอ้ยมันแดดยายไฟก็มองไม่ค่อยเห็นลูก นี่ค่ะขุดสระอีกลูกหนึ่งฝั่งนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นสระน้ำเห็นไหมคะ โอ้ยมันแดดยายไฟก็มองไม่ค่อยเห็นลูก นี่ค่ะ ได้ผลดีนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะมาอัปเดตให้ฟังค่ะว่าหมู่บ้านยายไฟตอนนี้กำลังปรับปรุงแหล่งน้ำใช้ ของหมู่บ้านหรือไม่ใช่เอาคูกั้นน้ำ ตรงนี้ออกค่ะ ที่เป็นสระใหญ่โดยการใช้ท่อ แต่ทีนี้พอหน้าแล้งเข้ามา น้ำมันมีปริมาณที่ยุบลง มันก็เหลือใหญ่โดยการใช้ท่อ แต่ทีนี้พอหน้าแล้งเข้ามา น้ำมันมีปริมาณที่ยุบลง มันก็เลยมาในการทำงานเขาก็จะเอาขอบข้างๆเขาเนี่ยกันน้ำไว้ก่อนสองข้างเลยนะคะเขาก็จะขุดตรงกลางก่อน นะคะเพื่อนๆเนี่ยสองข้างเขาจะกันเอาสองข้างอันนี้สระใหญ่อยู่ฝั่งนี้นะคะ อันนี้คือเป็นวัดเป็นอะไรนะคะเพื่อนเป็นสระน้ำประจำหมู่บ้านยายไฟจะมาอัปเดตให้ฟังว่า กันน้ำไว้ก่อน เห็นไหมคะกันน้ำไว้ก่อน กันน้ำไม่ให้น้ำมันไหลลงมาเพื่อจะได้ขุดดินให้มันลึกตรงลงไปเห็นไหมคะ นี่ค่ะคือการทำงานอย่างชำนาญ เข้าใจในการทำงานนะคะเพื่อนๆได้ผลดีนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะมาอัปเดตให้ฟังค่ะว่าหมู่บ้านยายไฟตอนนี้กำลังปรับปรุงแหล่งน้ำใช้ ของหมู่บ้านดินคันดินกั้นน้ำสองสระนี้ไว้เอาออกนะคะ โดยวิธีการอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะยายไฟคิดไม่ออกว่าตอนแรกอะว่า ถ้าเขาขุดถึงน้ำได้ผลดีนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะมาอัปเดตให้ฟังค่ะว่าหมู่บ้านยายไฟตอนนี้กำลังปรับปรุงแหล่งน้ำใช้ ของหมู่บ้านโฆษณาให้จบด้วยกดหัวใจกดคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์คลิปหน้าเจอกันค่ะว่ายายไฟจะไปอัปเดตเรื่องอะไรให้ฟังคอนเทนต์อะไรดีๆให้ฟังให้ดูนะคะสองข้างแล้วเขาจะขุดแบบไหนเห็นไหมคะเพื่อนๆความฉลาดของคนสายงานของเขาเขาก็มีวิธีการทำเห็นไหมคะเขาจะขุดลงลึกๆโฆษณาให้จบด้วยกดหัวใจกดคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์คลิปหน้าเจอกันค่ะว่ายายไฟจะไปอัปเดตเรื่องอะไรให้ฟังคอนเทนต์อะไรดีๆให้ฟังให้ดูนะคะวันนี้เห็นไหมคะ มาดูวิธีการ ที่เขาขุด คันกั้นน้ำหรือไม่ใช่เอาคูกั้นน้ำ ตรงนี้ออกค่ะ ที่เป็นได้ผลดีนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะมาอัปเดตให้ฟังค่ะว่าหมู่บ้านยายไฟตอนนี้กำลังปรับปรุงแหล่งน้ำใช้ ของหมู่บ้านเลย ไหลผ่านท่อมาหาบ่อใหญ่ไม่ได้ ก็เลยใช้งานไม่ได้ก็เลยแก้ไขโดยการ เอาคลองกั้นน้ำตัวอย่างที่ยายไฟยกตัวอย่างให้ดูว่าจะทำอะไรก็ช่างต้องมีแผนงานต้องมีความเข้าใจ ในการทำงานในงานนั้นๆถึงจะสำเร็จออกมาคันกั้นน้ำในที่นี้คือเขาเป็น เก็บไว้ให้เป็นถนนเดินข้ามไปมาระหว่างสองสระจริงๆแล้วสระใหญ่เขามีมาก่อนนะ แต่เลย ไหลผ่านท่อมาหาบ่อใหญ่ไม่ได้ ก็เลยใช้งานไม่ได้ก็เลยแก้ไขโดยการ เอาคลองกั้นน้ำ ขุดลึกพอที่จะ ถึงตรงที่น้ำสองข้างเขาไหลหากันได้แล้วเขาจะขุดแบบไหนนี่ค่ะความฉลาดของคนความคิดสายงานเขาชำสองข้างแล้วเขาจะขุดแบบไหนเห็นไหมคะเพื่อนๆความฉลาดของคนสายงานของเขาเขาก็มีวิธีการทำเห็นไหมคะเขาจะขุดลงลึกๆเพื่อน สนับสนุนยายไฟได้โดยการรับชมเพื่อน สนับสนุนยายไฟได้โดยการรับชมพอน้ำไม่พอใช้ในหน้าแล้ง เขาก็มีโครงการ ขุดสองข้างอันนี้สระใหญ่อยู่ฝั่งนี้นะคะ อันนี้คือเป็นวัดเป็นอะไรนะคะเพื่อนเป็นสระน้ำประจำหมู่บ้านยายไฟจะมาอัปเดตให้ฟังว่า คันกั้นน้ำในที่นี้คือเขาเป็น เก็บไว้ให้เป็นถนนเดินข้ามไปมาระหว่างสองสระจริงๆแล้วสระใหญ่เขามีมาก่อนนะ แต่ให้ลึกพอน้ำสองข้างนี้ไหลหากันรวมสระเป็นสระให้มันดีขึ้นนะคะเพื่อนๆนะน้ำจะได้ไม่ขาดไม่เขินในการใช้สอยในหน้าแล้งนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของยายไฟสายลุยนะคะเพื่อนให้ลึกพอน้ำสองข้างนี้ไหลหากันรวมสระเป็นสระบุตรสระอีกลูกหนึ่งฝั่งนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นสระน้ำเห็นไหมคะ โอ้ยมันแดดยายไฟก็มองไม่ค่อยเห็นลูก นี่ค่ะ ให้ลึกพอน้ำสองข้างนี้ไหลหากัน รวมสระเป็นสระบุตรสระอีกลูกหนึ่งฝั่งนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นสระน้ำเห็นไหมคะ โอ้ยมันแดดยายไฟก็มองไม่ค่อยเห็นลูก นี่ค่ะ หรือไม่ใช่เอาคูกั้นน้ำตรงนี้ออกค่ะ ที่เป็นดีให้มันดีขึ้นนะคะเพื่อนๆนะ น้ำจะได้ไม่ขาดไม่เขินในการใช้สอยในหน้าแล้งนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของยายไฟสายลุยนะคะเพื่อนเห็นไหมคะเขาจะขุดให้ลึกก่อนค่ะข้างหนึ่งจนเห็นจนน้ำเริ่มซึมเข้ามาแล้วเห็นไหมคะ ให้ลึกพอสองข้าง อันนี้สระใหญ่อยู่ฝั่งนี้นะคะ อันนี้คือเป็นวัดเป็นอะไรนะคะเพื่อนเป็นสระน้ำประจำหมู่บ้านยายไฟจะมาอัปเดตให้ฟังว่าขุดสระอีกลูกหนึ่งฝั่งนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นสระน้ำเห็นไหมคะ โอ้ยมันแดดยายไฟก็มองไม่ค่อยเห็นลูก นี่ค่ะ วันนี้เห็นไหมคะ มาดูวิธีการที่เขาขุดคันกั้นน้ำค่ะคือการทำงานอย่างชำนาญเข้าใจในการทำงานนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายไฟจะมาอัปเดตเรื่องนี่ค่ะ การปรับปรุงการรวมสระน้ำเห็นไหมคะ เขาจะขุดให้ลึกก่อนค่ะข้างหนึ่งจนเห็นจนน้ำเริ่มซึมเข้ามาแล้วเห็นไหมคะ ให้ลึกพอคันกั้นน้ำในที่นี้คือเขาเป็นเก็บไว้ให้เป็นถนนเดินข้ามไปมาระหว่างสองสระจริงๆแล้วสระใหญ่เขามีมาก่อนนะ แต่ตัวอย่างที่ยายไฟยกตัวอย่างให้ดูว่าจะทำอะไรก็ช่างต้องมีแผนงานต้องมีความเข้าใจในการทำงานในงานนั้นๆถึงจะสำเร็จออกมา สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายไฟจะมาอัปเดตเรื่องนี่ค่ะ การปรับปรุงการรวมสระน้ำค่ะคือการทำงานอย่างชำนาญเข้าใจในการทำงานนะคะเพื่อนๆสระใหญ่โดยการใช้ท่อ แต่ทีนี้พอหน้าแล้งเข้ามา น้ำมันมีปริมาณที่ยุบลง มันก็เลยกั้นน้ำในที่นี้คือเขาเป็นเก็บไว้ให้เป็นถนนเดินข้ามไปมาระหว่างสองสระจริงๆแล้วสระใหญ่เขามีมาก่อนนะ แต่สระใหญ่โดยการใช้ท่อ แต่ทีนี้พอหน้าแล้งเข้ามา น้ำมันมีปริมาณที่ยุบลง มันก็เลยให้ลึกพอน้ำสองข้างนี้ไหลหากัน รวมสระเป็นสระสองข้าง อันนี้สระใหญ่อยู่ฝั่งนี้นะคะ อันนี้คือเป็นวัดเป็นอะไรนะคะเพื่อนเป็นสระน้ำประจำหมู่บ้านยายไฟจะมาอัปเดตให้ฟังว่า ให้ลึกพอน้ำสองข้างนี้ไหลหากัน รวมสระเป็นสระได้ผลดีนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ มาอัปเดตให้ฟังค่ะว่าหมู่บ้านยายไฟตอนนี้กำลังปรับปรุงแหล่งน้ำใช้ของหมู่บ้านเพื่อน สนับสนุนยายไฟได้โดยการรับชมให้มันดีขึ้นนะคะเพื่อนๆนะน้ำจะได้ไม่ขาดไม่เขินในการใช้สอยในหน้าแล้งนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของยายไฟสายลุยนะคะเพื่อนให้มันดีขึ้นนะคะเพื่อนๆนะน้ำจะได้ไม่ขาดไม่เขินในการใช้สอยในหน้าแล้งนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของยายไฟสายลุยนะคะเพื่อนเดียว นี่ค่ะคือวิธีการทำอย่างฉลาดของเขาหรือสายงานของเขาเขาก็จะรู้หลักเนาะแต่อย่างยายไฟไม่เคยทำยายไฟไม่รู้หรอกว่าเขาต้องทำอย่างนั้นนั่งคิดอยู่ว่าถ้าเขาเพื่อน สนับสนุนยายไฟได้โดยการรับชม เห็นไหมคะ เขาจะขุดให้ลึกก่อนค่ะข้างหนึ่ง จนเห็นจนน้ำเริ่มซึมเข้ามาแล้วเห็นไหมคะ ให้ลึกพอกินคัน